พี่น้อง พี่น้องป้องปายนะตอนนี้เรานั่งอยู่ รถเมล์สายสี่นะคะรถเมล์สายสี่จากสีลม จากห้างสีลมนะคะเราก็จะเดินทางไปที่พักนะคะหรือว่าไป อ่า เยาวราชนะคะไปเยาวราช ย้อนอดีตพี่น้อง หลายปีแล้วนะคะไม่ได้เข้ากรุงแล้วก็ไม่ได้นั่งรถเมล์แบบนี้นะคะ ไม่เคยได้นั่งรถเมล์แบบนี้มายี่สิบกว่าปี วันนี้ย้อนย้อนถึงอดีตเมื่อก่อนเนาะ เออก็ประมาณนั้น ถ้าญี่ปุ่นบ่ได้มาแบบนี้ก็คงจะบ่ได้แบบว่า เอ่อพาพี่น้อง ย้อนนึกถึงอดีตเก่าๆนะคะตั้งแต่สมัยที่เราเคยมาทำงานเป็นพนักงานโรงงานเป็นสาวโรงงานเนาะก็จะมีอ่ากระเป๋ารถเมล์เดินเก็บ ค่าโดยสาร เออแล้วก็ จะมีแบบจอดตามป้ายจั่งซี้นะพี่น้องเออเนาะ มันเป็นบรรยากาศเก่าๆที่เรา หาดูได้ยากเด้อพี่น้องเนาะ หาดูได้ยากแล้วก็บางคนอาจจะเคยผ่านมาในครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะเคยผ่านมาครั้งหนึ่งในชีวิต ก็เหมือนกับว่าแบบว่า เมื่อก่อนเคยอยู่ในกรุงเทพเคยทำงานโรงงานเคยมาเฮ็ดก่อสร้าง เราเวลาสิไปไสมาไสเราก็ ด้วยงบน้อยเราก็จะนั่งรถเมล์นะคะก็จะนั่งรถเมล์เมื่อก่อนจะมีรถเมล์แบบไม่ปรับอากาศก็มีเด้อพี่น้องสามบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบเนาะประมาณนั้นแต่ก่อนเนาะพี่น้องแต่ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นรถอ่ารถเมล์ปรับอากาศนะคะค่า ค่าบริการค่านั่งมันก็ค่าโดยสารก็สิแพงขึ้นนิดนึงนะคะแต่อยากสะดวกรวดเร็วนะคะก็แบบว่าพู้นแหล้ว รถอ่า ที พี เอส รถไฟฟ้าใต้ดินอิหยังประมาณนั้นน่ะเร็วนะคะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ <laughs> บุญไป มื้อนี้บุญไปมานะคะไปทั้งสองอย่างเลยเด้อ น้ำเราก็หิ้วไปพร้อมเด้อพี่น้องย้านมัน ย้านมันหิวเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะพี่น้องอากาศร้อน ณตอนนี้เราก็อยู่บนรถพี่น้อง น้องเค้กก็อ่านบรรทมแล้วน้องเค้กอะ น้องเค้กบรรทมแล้วพี่น้องเพิ่นร้อนนะ อืมตอนนี้ตูนน้องเพิ่นย่างเมื่อยนำเอาด้วยความที่น้องเขาก็เป็นเป็นคน เอ่อตัวใหญ่เนาะก็จะเมื่อยกว่ายายบลหลาย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปถึงแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ ยายบลพาขึ้นรถเมล์เออนั่งรถเมล์รถเมล์ปรับอากาศ สายสี่ไปเยาวราช ที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูไง เออนี่ไง ผู้ใดบ่ได้มีโอกาสมาสัมผัสนั่งรถเมล์ คือยายบลเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเบิ่งคลิปนี้เด้อ ตอนนี้รถติดไฟแดงเด้อพี่น้อง รถติดไฟแดง เกือบสามสิบปีนะ เกือบสามสิบปี ที่บ่ได้นั่งแบบนี้เนาะ เพราะว่า เพราะว่าอย่างว่าจีเวลาไปเวลามา ก็จะนั่งแต่แท็กซี่ ว่าได้ได้นี่แท็กซี่ เขาก็จะคิดค่าบริการด้วยมิเตอร์ จะคิดค่าบริการด้วยมิเตอร์ ก็คือแบบมันก็ไม่ได้แพงจนเกินไป แล้วก็มันก็สะดวกด้วยไง อย่างยายบลเนาะ ยายบลก็จะนั่งแต่แท็กซี่นะพี่น้อง แท็กซี่มิเตอร์ อ่า สมมติว่ามาจากบ้านจังซี่เนาะ จะไปที่สนามบินจังซี่ ยายบลก็จะนั่งแท็กซี่จาก อ่า นครชัยไปตรงที่ อ่า สุวรรณภูมิเลยจังซี่ก็ค่าบริการแท็กซี่มิเตอร์ก็จะอยู่ประมาณสองสามร้อยบาทจังซี่นะพี่น้อง มันก็บ่ได้แบบว่าบ่ได้แพงจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบว่าต้องจอดทุกป้ายคือรถเมล์จังซี่นะ เราก็เลยแบบใช้บริการแท็กซี่ มันก็เลยเหมือนว่าห่างเหินจากตรงนี้เยอะ ห่างเหินจากการนั่งแท็ก ไอ้นั่งรถเมล์น่ะแม่พี่น้อง ก็เลยเป็นห่างเหินจากการนั่งรถเมล์ เห็นบ่ แต่ว่า อ่า สำหรับในเมืองเนาะ มันก็จะประมาณนี้พี่น้อง รถมันก็จะติด เห็นบ่ล่ะ เดี๋ยวก็เจอไฟแดง แล้วก็เจอไฟแดง มันก็จะติด มันก็จะหยุดตามป้าย จอดทุกป้ายรถเมล์แล้วก็จะหยุดตามไฟแดงจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ช้าไปเนาะ อ่า เห็นบ่ เจอป้ายรถเมล์อีกแล้ว เอ้ย เจอ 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 เจอไฟแดงอีกแล้วพี่น้อง ว่าหันป้ายรถเมล์บัดนี้ไฟแดง ก็จะจอดไปเรื่อยๆ ก็จะติดไปเรื่อยๆแบบนี้โอ้โห นี่หรือบางกอก ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา รถลาแล่นกันมากมาย ยิ่งกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล ไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา อู้ดอกอันนี้ก็งามเลย คือดอกบ้านเฮา ทองอุไร คือดอกอยู่บ้าน ดอกไม้อยู่น้ำบ้านนอกเฮาเลย อ่า เอาละ ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็จะถึงที่หมายแล้ว เยาวราชที่หมายของเรา